สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กอยากจะมาเป็นพยานว่าพระเจ้า ดีอย่างไรและช่วยเหลือชีวิตเล็กอย่างไรนะคะ เมื่อปีที่แล้วหลังจากเข้าค่าย ที่ไฟบวก แล้วก็มีการทดลองเกิดขึ้น ระหว่าง ที่แม่ป่วย แล้ว ก็เล็กก็เคยอธิษฐานขอร้าน อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเกี่ยวกับร้านนวดสปา พอเมื่อตุลาปีที่แล้วเล็กก็เจอร้านนวด ที่เขาจะให้เช่า แล้วพอทีนี้แม่ก็ป่วย ที่เมืองไทย ทีนี้เล็กก็อธิษฐาน ให้ พี่น้องร่วมกันอธิษฐานช่วย ให้แม่หาย เพราะว่าร้านเล็กก็อยากได้ แม่ก็ป่วย ก็เลยอธิษฐานว่า พ่อ ลูก มีเงินแค่นี้ มีแขนสองแขน มีขาสองขา แม่ก็ป่วย ร้านก็อยากได้ แต่ถ้าพ่อจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย ก็ขอ ให้รับแม่ไป แต่ว่าพ่อจะอวยพรลูก ให้ลูกได้มีร้านนวด ก็ให้แม่ลูกหาย ตอนนั้นแม่ป่วยมาก เข้าห้อง ICU แล้วหมอบอกว่า แม่หายใจ ต่ำมาก จน หมอบอกว่าถ้าแม่หยุดหายใจจะให้ปั๊มหัวใจขึ้นมาไหม ถ้าปั๊มหัวใจขึ้นมาก็ต้องใส่ท่อเพื่อที่จะช่วยหายใจ แต่พี่น้องทุกคนบอกว่าไม่ให้ปั๊ม เพราะว่ากลัวแม่ทรมาน เล็กก็ได้แต่อธิษฐาน แล้วก็บอกพ่อว่า ถ้าพ่อเอาแม่ไป ถึงเวลาที่พ่อจะเอาแม่ไป ก็ให้รับแม่ไป ลูกก็จะไม่มีร้าน มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ถ้าพ่อจะอวยพรลูกให้ลูกมีร้านนวด ก็ให้แม่ลูกหาย แล้วพอวันรุ่งขึ้น แม่ก็ออกจากห้อง ICU แล้วแม่ก็รักษาอยู่ 2-3 วันก็กลับบ้านได้ แล้วทุกวันนี้เป็นเวลา 7 เดือนแล้วค่ะ แม่ก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเล็กก็ได้ร้านนวด ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อยากจะเป็นพยานว่าพระเจ้าแสนดีค่ะ แล้วก็อยากให้พี่น้อง ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า หันกลับมาหาพระเจ้านะคะ เพราะว่าพระเจ้ามีจริงค่ะ พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดค่ะ ขอบคุณค่ะ